สุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพะโส พุทธะ ธัมมะ
ลูกนั้นเหมือนเรือลำหนึ่งน้อยที่ลอยมา คลื่นกรรมได้พัดพาจนไม่รู้ทิศใด เหมือนนกที่บินไปกลางฝนอันโปรยปลาย ร่มไม้ให้พักกายลูกไม่มี เมื่อพบหลวงตาก็ได้พอกำลังใจ ส่งเรือให้ลอยไป ยังจุดหมายที่ดี ลูกนั้นหลงทางและอ่อนล้ามาแรมปี ได้พักและหยุดที่โพธิญาณ หนึ่งศรัทธาที่ลูกมีหมดใจนี้ให้หลวงตา จบแล้วการเดินทางเงินโดดเดี่ยว จากวันนี้ทั้งหัวใจ ลูกจะใช้ศรัทธาดี ต่อเติมการกระทำของกรรมดี จะใช้ทุกนาทีเพื่อสร้างบุญ ไม่ได้คิดเลยว่าชีวิตจะมีวัน เป็นคนที่สำคัญเป็นที่รักของภพภูมิ บุญที่แท้จริงมีความหมายมากเพียงใด พึงรู้และเข้าใจเมื่อเมตตา หนึ่งศรัทธาที่ลูกมีหมดใจนี้ให้หลวงตา จบแล้วการเดินทางเงินโดดเดี่ยว จากวันนี้ทั้งหัวใจ ลูกจะใช้ศรัทธาดี ตามรอยธรรมย้ำรอยครูตลอดไป ธรรมคือสิ่งที่สวยงามเปิดทางให้ได้สร้างบุญ จะตอบแทนด้วยสัญญาว่าชีวิตจะมีเพียงกรรมดี หนึ่งศรัทธาที่ลูกมีหมดใจนี้ให้หลวงตา จบแล้วการเดินทางนั้นโดดเดี่ยว จากวันนี้ทั้งหัวใจลูกจะใช้ศรัทธาเดียว ต่อเติมการกระทำของกรรมดี จะใช้ทุกนาทีเพื่อสร้างบุญ จะรักและศรัทธาด้วยหัวใจ จะสู้จักรพรรดิไปพร้อมหลวงตา
ยะถาวาริวหาปุราปาลิปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวาชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลังอายุโทพลโทเทโรวันนโท นาโทสุขังสัทธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาจติอายุงทันตวาพลังวานังสุขันจะปฏิภาณโททิคายุยาสวาโหติยาทยาโทปปัจจติ ติภวโตสัพพ รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทว คาโน ภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต เอวังโหตุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อภิวาเทมิ สวากขา โตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับที่ร่วมโอนปัจจัยมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ และก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมนำอาหารมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ ท่านใดที่อยากร่วมบุญลงทาน ร่วมบุญถวายภัตตาหารเช้า ร่วมบุญสร้างหลวงปู่ บูชาวัตถุมงคล สอบถามรายละเอียดต่างๆสามารถติดต่อได้ที่ไลน์ยางงามได้เลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ทราบไลน์ยางงามนะครับ กดปุ่มติดต่อเราบนเพจ Facebook ได้เลยนะครับหรือดูบนหน้าจอ YouTube และ Facebook ได้เลยนะครับ ก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ สา ธุ